สบายดี สบายดีป่ะลูก
บายดีป่าเลิกอันนี้ใส่
จะสิไปไส
เจี๊ยบ
ไกลพวกไปจักหลายย่ำมาไกลๆดูจะไปไส
ไป ไป ไปไปเก็บปลาให้แม่
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อเอาขึ้นสูงๆนี่ล่ะตอนนี้แม่น้ำขิงกำลังสิไปหาซื้อปลาพี่น้องเนาะปลาดุก ปลาดุกนะเห็นข้าวไหลปลาอยู่ในบ้านพี่น้องแม่น้ำขิงก็ได้สิมาหาซื้อไปหาซื้อมากินแดงเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่า สิได้ได้อยู่บ่นะ
มานั่งเอาหมา
ขี่รถแล้วเว้ย
มา
ให้สิดูอย่าง
นั่งเอา
ฮะ
นั่ง
พูนอยู่ในบ้านบ่สิย่างไปจังได
อยู่
ถ้าแม่นี่เด้อเดี๋ยวแม่เอารถ
อยู่ในเมืองพู้
<laughs> อยู่ในมือ
เจ๊ เจ๊
ขี่รถจักรไป
เจ๊ นั่งมา มาเราจะไป นั่งนั่งมามาเราจะไป
ไปกันเด้อ เฮาสิลุยไปอยู่
จะกันได้ นั่งไปดู
อยู่พู้นเนาะ อยู่พู้นเบื้องพู้นบ่บางเทื่อก็เบื้องพู้นเนาะ
มาพี่แน่
อ่า
ไปสิไปน้ำ
ไข่
อัดประตูก่อนดิ
ขึ้นรถไป
ก็บ่นี้ใส่
มาไปไป
บ่แม่นตะบัน
หืม
มามา
ท้อง ท้อง
มาไป
ท้องบ่แม่นตะบัน
เอา
มาตีพี่ไปย่างก็ได้มันไกลผู้ซ้ำสิฮอดโหแต่ก็เลยอยากย่างมาพี่ดูมา
ไปแล้ว
บ่ไปนะแม่เหรอ
ไป ไปไป ไป ไป
ไปซื้อป้า ไผถามจะละ แม่ <laughs> คือสัตว์ไปทางกลาง ไปซื้ออยู่ในบ้านเนาะพี่น้อง เพื่อนแถวทีมเซฟ บ่ไกลกับบอนห้ามไปซื้อปลาโรสอันนี้ดอก ฮะ บ่ไกล อาทิตย์มาอะไรมาหน้าวะอาทิตย์ มาแต่ไซพอดูไปฮะ ฮอตแล้ว ฮอตแล้วพี่น้อง ใช้ป่า เก็บผักขะแยงมาอยู่หรอ
โอ้
บ่ได้เก็บนะ
มันบ่น่าจะเชื่อหลาย
เต็มหน้าอยู่ห้างบ่ได้เก็บมา
เดี๋ยวเราไปเก็บผักขะแยงอยู่เนี่ย
พักกังคมที่เก็บไป ใหญ่มันลงมาแต่น่ะต้อง
เอาบ่ได้มาน่าจะเกลือนี่พักกะแยงในหั่น
เสียหยากระลาง พักกังคม
คันว่าใส่แกงได้อยู่ดอกเทื่อหนึง
อืมนี่ไปเก็บเอาอยู่หน้า
อันนั้น
อยู่หน้าหาก็ได้หลายค่ะบ่ได้อันนี้ค่ะบ่ได้เก็บมาค่ะนะ
บ่ได้ไปใส่
พี่ตายอยู่
ใส่อยู่ใส่ เวลามาบังอยู่
พักกะแยงถืออันนั้นเออ
อืม
ถือว่าตัวนั้นอีทางเกมน่ะพักกะแยงหายน้อยหนึง
แม่กระลูกอยู่
เออ เอาหนึ่งอีกเอาเลย
แล้วเบิ่ง ไม่ใช่กระดาษเลย
เยอะเลย
โอ้ยกูได้เข้าปาก
แต่วันนี้ตัวใหญ่
เย็นมา เออหมูอะไรเนาะ ได้เมื่อคืนนี่ว่าจะมา
สองสองตาสายบัด
เออมันขึ้น ตายเหรอหา ยังตัวนี้
เออ นี่ก็มีพี่เนาะ
มีขึ้นอีกนะ
มา
ก็ต้นไม่รู้
มา
ขายมาใส่เลย
เออ มาเอาทงมาให้สิเดี๋ยวเอาตัวใหญ่เลย ว่าเขาจะเอาไปกินเอง นี่พี่น้องเดี๋ยวสิเอาได้ดิ
แม่
ปลาดุก
แต่แน่
ฮะ
อือแต่แน่
อู้ไม่ยังวะ สิเบิ่งปลาบอกนี่ดีปลา โอ้ แต่ปลาดุก
แต่แล้ว
ปลาดุก ไปผัวไปผัวไป พี่มาเบิ่งพี่มาตักอยู่พี่
สดกัน
เอามา ลาเท่ไหมเท่กล่องไหมเนี่ย
โอ้ย แม่
ตักเอาจะไหนเอามาเอามากระถุงเท่บ่
เอาหน้าเรา ตั้นตั้นตั้น
ฮะ
เอาเนี่ยตั้นเลยก็สองหนักเรา
เออเออ นี่อันนี้ก็กุ้งเขาปากกัน เห็นอยู่บ่ลูกเห็นแม่อยู่บ่
อ่า เฮ้ย แม่ที่สินะ
อันนะเอามา เอาแนวตักค่ะเอามา ใส่เสียถือ
เขาแค่เขาไปเสร็จเงินได้เช่า
โอ้มันกะนาสีอันนี้นะมั้งเนาะ
มาเช่า
หอดอยู่บ่หอดโลอยู่บ่นี่
เช่า เอาลงเอาลง
หรือว่าเกินบ่
เขาแค่เขาไปเสร็จเงินได้มาหูไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามา
มันสิปากมือจ้ะนะอย่าสิพดแม่ ผู้ประเด็นน้ำเอื่อยผมว่าไปเบิ่งม้าหน่อยน้ำเอื่อยบางเนี่ยเอื่อยเอามาหน่อยมาค่ะ
ไปดินน้ำมันหนองในตี้กาในตี้เช่าอุ่น ไปดินน้ำมันในตี้พานมันในตี้
นี่แต่ปลาดุก มันดบนะมันก็ได้ได้เนาะ มันสิโด่งยามกลางคืนพี่น้อง โด่งเอ่อไปอยู่จิ๊บกลางคืนก็ได้เนาะอีดาถือดีๆที่มันทิ้งอย่าง
เอื่อยก็เอื่อยพูด
ยืนในระหว่างนี้ดูเห็นอยู่ว่ามันแจกอยู่บ่เนาะ
นอกมาก็รู้สิปากสิเบาหน้ามันเคยอยู่
มันหักโตบ่ใหญ่ดอก
อ๋อ
พอดีตก
ยังไงครับยังไง
เออจะคิดแต่ว่าเฮ้ยมันจังแสบ
นี่เสียโต๊ะ
เธอพูดแต่บ่
จักสิเฮ็ดกินจับกู
อันนี้มีแต่ตัวออกตัวเอฟตัวละ อัน
เหมือนคนสามตู
เบิ้ง บ่บดแม่นะเฮ้ย
มันกินบ่เบิด
เฮาสิเทใส่บนนี้เฮาก็อย่ามันเลอะ
จักสิเฮ็ดกินจับหนาเอ้ยกู
เอา
อีกแล้ว
อืมมีพิเศษได้ตัวใหญ่กว่าแก
กินแต่เสาอย่างแค่
พอดีเต็ม เออพ่อเดี๋ยวนะจะไหลตะมังเนี่ย ไซส์สิ่งจะเอา สิ่งจะใส่ มีสิ่งคือกันบ่ นี่เนาะ
มา
ว่าสิได้อยู่บ่โล มีตัวใหญ่สองตัวเอ้ยจนเดืองผมบางที
คุณคือเขา
ตัวเดืองเดือง
ได้น้อยหนึ่ง
มัน
เอาเอา
มันก็สิสิแสบแน่
เรา
ยังว่าไง
ที่ได้มันก็อยาก
ระวังมันสิปักมือลูกนะโมเมนแนวเด่นเฮ้ย โอ้ซื้อสิ่งใหม่หมด
อืม เรื่องมันเนี่ย
ได้บ่ได้
เอาใส่ดิ
ฮะ
เอาใส่อีก
นี่ก็คืออะไร
มันปักมือเด้อจะไปเฮ็ดเด้อ
ถือไปกินหมอ
ได้ภายในซื้อสิ่งนี่
สองแสนหาพวก มันอยู่วันซ้อนนั่น
ปลาแจ็คโลเฮ้ย
แสนปลาย
ปลาหาหกโลสี่หาโล
แต่ก็กินเองเนี่ยตัวใหญ่
อืมจะเป็นลายตัว เอาไปตุกเด้อเด้อพอเด้อ ขอบใจได้ได้โลหนึ่งพี่น้อง
ตั้งว่า
โลหกสิบพัน
ใส่อ้อมตัวก็เอาที่เขาเนี่ย เอาบ่
บ่หอดดอกเก่าขีดเอาโลเด้อพอได้ซ้ำนี่มันสิลายเกินไปฮะ
เอาบ่เขาเนี่ย
บ่แม่แม่
เอา
ก็ได้
ท่านมาใส่อ้อมใส่
เอาให้อีกเด้อพอได้เป็นยัง
จะอ้อมใส่แกงหัน ได้ได้อยู่ดอก
เอาให้ก็เอาแล้วเฮ้ย
นี่หัน คือบังทั่ว
เอาว่าเอาเอาอีกตักเอาอีกตีอยู่ในหันฮะ
บ่บ่พอได้
อยู่ในหัน
มันสิบ่เบิด
อืม
ไปกินบ่ตัวซื้อไปกินบ่
สิซื้อไว้กินเองนี่เดี๋ยวบ่พอดกะยามัน
อืม
เอาโลหกสิบแต่ว่า
เออ เอาอีก
แต่พอดีมันก็ยังดำหน่อย
เอาใส่อีก เอา
พอแล้ว
เอาสิเอา
กะย่าเดี๋ยวมันร้ายเดี๋ยวมันกินมาเวิร์ดแบบนี้
ตามใจมันสิ
เอาเอาเอาตัวตัวนึงเอา ตัวมา
อ้าว
ดูที่แล้วก็ได้แล้ว
เอาตัวหน่อย
ได้ให้ตัวหน่อยตัวใหญ่
ฝึกนี่ ใส่มีเจ็ดตัว
ตัวใหญ่
มือแดงเนี่ยจะไปอยู่อีกบ่
ไปย่ามเลย
อยู่ได้เนาะ ไปยามบ่โอ้บ่ได้ไปอยู่บ่เที่ยวยามเอาบ่
ไปอยู่ ไปอยู่อยู่เออ
อีดาไกลอยู่บ่ลองไกลไกลบ่ขนาดจังเห็นเม็ดไทยเห็นว่าอยู่
อืม
เลย พอดี ขอบใจได้ได้ไป
ใหญ่
อุ้ย
แตะ
ผักลัง
ตัวบักใหญ่
ใหญ่
คมมันใส่บักบัว
เอาเมื่อ
โอ้ยมาให้มาแล้วเอาลงไปใส่
โอ้ยปวดเปียกแค่นั่งน้ำ
ถือบักทั่ว ไอ้ซ้ำเกมันก็เก็บผักขะแยงให้น้อยหนึ่ง
เออ
ถือไปกินกับตับ
ยังผสมกันเดี๋ยวมันดูฮะ
ได้ยังกินแรงไหมใหญ่ได้
เดี๋ยวมันดูได้อืมหมุน
จ้า บ่ได้เฮ็ดหยังเขานั่งเฉยอยู่
เออ
จักสิเฮ็ดกินกัน
กินอีหยังเดี๋ยวกินปลากระไรจ้ะบ่
ได้เบิดมันหาบ่อยากล่ะเอ้ยของเจ้ากับพี่ขีดหนึ่งหันยัง
อ๋อ
มึงเว้นไปจับแก้วน้ำมาขี้ใหญ่จับแก้วดีดอกเห็นมันตำแก้วประเดี๋ยวก็ได้ไปกินน้ำมัน
กินปลาได้กับบ่อยากเนาะ
มันบ่จักสิเฮ็ดกินขัน
กินข้าวแซ่บอยู่แต่ว่า
โอ้ยแสบก็แสบไปจังซั่นน้องเอ้ย
อืม ปะเมื่อก่อนกลางหมอข่าวว่าเอ้ยอย่าไปไกลมัน
ไป
ปะ
ก็บ่ได้เมื่อให้เมื่อนะพักรังคุมก็มีอะไรอยู่นะ
เออ แม่น้ำคิงออกมาหน้าเลยพี่น้อง สิมาเก็บผักขะแยงเนาะ เพราะว่า สิไปต้มปลากินแดงนี่แหละ เจ็ดเมนูต้มเพราะว่าเราเหลือไข่มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง <laughs> แบบว่าตัวน้อยแม่น้ำคิงก็เอาบ่ฮอดโดหั้นนะ แต่ก็คิดให้เราเป็นโดเลย เอามาหลายมันตัวน้อยมันก็บ่ค่อยอันนั้น บ่ค่อยได้กินกินน้ำขาบสองขาบก็พอเลยเนาะ เราก็เลยเลือกแต่ตัวใหญ่ๆให้พี่น้อง ที่จริงตัวใหญ่เราแพงใหม่กินหั้นนะ แต่ว่าเราเอาให้แม่น้ำคิงเนาะประมาณสี่ห้าตัวผมว่าจาก แล้วก็คือสิคิดว่าแม่น้ำคิงอยากนะมั้งเนาะ ตัวใหญ่ อึ๊บอึ๊บ อืม เดี๋ยวสิมาเลาะเก็บผักขะแยงมัน เพราะว่า คือสิได้อยู่ดอกมาตอนนั้นคือจังหลายหลายผักขะแยงอยู่นะ โอ้ไอ้ดอนเพิ่นปล่อยงัวแล้วเนาะ งัวกินเบิดแล้วบ่จัก อยู่ไสล่ะเฮ้ยผักขะแยง ข้างหม้อข้าวไว้สำนักอยู่เรือน เราคือบ่เห็น ละ คิงมาถือกล้องแม่แน่ เก็บใหม่ๆมันจังหอมพี่น้อง ก็อันนั้นอยู่เรือนอันนั้น อ้าวเราก็ว่าสิเอาให้อยู่ผักขะแยงแต่ว่ามันเราเก็บอันนั้นแต่หลายมื้อแช่ตู้ไว้นะ มันก็คือสิบ่หอมเท่าเราเก็บใหม่เนาะ <coughs> คือบ่หลาย ตอนเกี่ยวข้าวคือจั่งหลายหลายแถวๆนี้ โอ้นี่ดิ นี่พี่น้องงามๆหอมเด้ กินกับแจ่วบักขามก็แซ่บๆเลยนี่นะ แจ่วปลาแดก ข้อยมาแต่ซื้อปลาลูกละหาอยากอยู่บ่ปลาลูกนะ อืมหอม หอมอีดีพี่น้อง ผักขะแยงผักขะแยงผักขะแยง อืม อากาศดีขนาดแถมบรรยากาศก็เป็นแบบร่มๆนะ นอนม่วนขนาดนั้นนี่ อุ้ยอุ้ย เอาวัวเข้าคอกพี่น้อง ดาน้องเน่เนาะแนมในได้ยานน้องไก่ซะเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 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 สิย่างไปใช้งัวลำตัวนี้ ไป เข้าไป เออ มา ย่างมา
มันดึงกันเลย ไล่กดมัน
เออ มันก็เลยบ่อยากเข้านั่น แดนใบปะโถ ย่างกระเว้นจากกระปอยมันกินบ่
อืม
โอ้จะเอาเสือกกันหอบพุ่นบ่
แล้วเรา
อย่ามันไปกินเขาเขาเนาะ
มันก็อิ่ม มันต้องคันปล่อยมันต้องได้เผามันอย่ามันกินเขาเขา มาเผามันก็ไป
นี่พี่น้อง คอยซื้อปลามาในปลาดุก ซื้อน้ำเอาแรงมีตัวใหญ่แล้วเหลือกให้
อ๋อ
อยากอยู่วะ
กินใบบางอย่าง
เอาปลาไปใส่
ก็เอาปลาไว้น้อง
เออ
บอกง่ายกินเขาพี่บางอย่าง
เออกะย่าจ้ะขอเสียไปต้มกินได้ ปลาลาปะ หมอขาวแม่สิไหมได้แม่ข้างหมอขาวไว้ปะ เอาไว้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กำลังเฮ็ดกระทบมา เอาไปเอาปลาก่อนนะสิลืมปลาเลย ครับสะดิ่งเมื่อพี่น้อง <laughs> ลูกสาวอยากขี่สะดิ่งก็วะ ปลาเมียไปบ่จ๊ะ
ว่าอยากที่จะเลยเนี่ยจะแต่อยากกินนะ
อาจจะอยากอยู่ก็อยากก็อยู่ไปบ่เมื่อก็บ่เมื่อลูก
เออ
จะสิอยู่เฮ็ดหยังล่ะมันค่ำน่ะดอก จะก็เมื่อเบิ่งน้องตะบะ แม่สิเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก จะบ่อยากเมื่อจะก็บ่เมื่อ ไป
อืม
ฮะ
อืม
เฮะ โอ้เสียงรถกะกันดารแฮงเนี่ยเป็นตาสิได้
ไป
เอาไปเด็กกับเมื่อ
เมื่อเลิก
ลาเกิบเบียร์ได้ล่ะ โอ้ยเหียพอลูกเขาปั้นคาผม
หักกันยากเนี่ย ท่านคอยขึ้นห้องปสี่คอยจะมาเฮียนอยู่ไกลๆทางเขาหน้าอีพ่อ
เบียร์เนาะ
จังไหลมาหาอีพ่อย่ามเกี่ยวเขา หาเกี่ยวเขากับพ่อ
เสียงรถกับเสียงของบ้าน ตาจับดีเด้อเกือบเบียร์เด้อ
นี่ท่อกะท่อท่อแตก เล่ง เล่งแห้งร้ายท่อแตก <laughs> เล่งแห้งร้ายท่อแตก
ตาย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  เอานั่งลงดีๆ เอาว่างมือพี่ว่างพี่ว่าง
แบ่แถวขอยแน่
เออว่างกันนะอีดานั่งเลย
ยันเกือบเพียเนาะ เกือบหนังดิ้งดิ้งนี่
เออเป็นเหี้ย เป็น นั่งดีๆลูกจับดีๆ โอเค
ไป
ไปหรอ พ่อได้ละเดี๋ยวป่าลูกสิอยากไล่กู เสียงรถ
ไปเมื่อไปถึงขนมแล้ว โอ้ แม่ ก็จะสับเป็น สีดำรง ยังพอรถก็แห้งแห้งท่อแตก มันเต็งแห้งโผล่ที่บอกอะ หอดกันแล้ว หอดกันเด้อ น้องกันน้าว่าจะ น้องกันน้าอาจจะ เอ้ย ดีกันจะหาแล้ว นี่หอดแล้ว ยังมาได้แล้วหอย กำลังจะหอดเอง ตามน้ำ ที่บาทำบ้านเลยเปิดประตู
อ่า
โอ
โอ้
้
ไปลงไปเปิดประต้
หอดแล วู อ้าว
โอ้สองแองเว้ย ได้โยเกิร์ตคนละอัน ไปลงคนหูลงก่อน ลงก่อนจังกินลงไปกินอยู่ในผุนว่าไหม เอาจับกันเลยจับกันเลยไม่ขี่รถเขาเลย โอ้โอ้โอ้ จอดเลยจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวปลาพี่น้อง อู้ย ปลาตัว นี่แต่ตัวใหญ่นี่ เอาแล้วเดือกไข่เนาะจักตัวสอง ห้าตัวหกตัวผู้เด้พี่น้อง โอ้ สิต้มกินเด้ง กินกับผักอ่าต้มใส่ผักขะแยง กับบักขามเนาะพี่น้อง นี่ผักขะแยง หอมหอมผักขะแยงใหม่ๆมันก็หอมเนาะ อ่าเดี๋ยวสิเลือกตัวใหญ่ต้มเนาะ ปลายามนี่มันก็สิมันเนี่ยพี่น้อง แกงตัวใหญ่แฮงแซ่บ แต่ว่าน้อยจะได้ตัวใหญ่เนาะ จะได้ได้แต่ตัวใส่ประมาณนี้แหละ อ่ามันลมเนาะพี่น้อง อากาศมันเย็นปลาดุกจะดงเนาะ ยามกลางคืนเนาะ แต่ว่าอีพอเราบ่ได้ใส่ไว้จิบตัวเองก็มีแต่ว่าบ่ได้ใส่พี่น้องเพราะว่า มันยากบ่มีคนไปยามหั้นนะ อีพอเราก็บ่ได้ไปกลางคืน เดี๋ยวสิช่วยเขาก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยว ต้มเนาะนะ เดี๋ยวสิช่วยเขาก่อนพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวสิเฮ็ดกินเนาะ ไปตั้งแต่ว่าตั้งแต่สี่โมงครึ่ง <laughs> จะตะเวนโตคู่พี่น้องก่อนไปเลยกันนะเดี๋ยวแม่น้ำคิงสิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันคือสิยาวเลยแหละคือสิบ่ได้โตกับคลิปกินด้วย เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องโดย
แม่ มันจะตั้งไหนแน่ละ
โดย ขอบใจขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย ไปละ